สวัสดีค่ะ ครัวอ๋อยเองค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้อ๋อยด้วยนะคะเพราะอ๋อยจะลงคลิปใหม่ทุกวันเนี่ยตอนเที่ยงค่ะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะคะ ทาง Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาทำเนยอัลมอนด์กันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะทำเนยอัลมอนด์เนี่ยเราต้องนำอัลมอนด์เนี่ยไปอบก่อนนะคะ วันนี้อ๋อยจะอบอัลมอนด์ด้วยหม้ออบลมร้อนนะคะ หรือว่า หม้อทอดไร้น้ำมันนั่นแหละค่ะ ก็จะใช้อัลมอนด์ทั้งหมดเนี่ยคือ500 กรัมนะคะ เราต้องทำความสะอาดอัลมอนด์ก่อนแล้วเดี๋ยวอ๋อยจะต้องแช่อัลมอนด์กับน้ำเกลือก่อนนะคะ เพื่อจะให้อัลมอนด์ของเราเนี่ยมันมีความกรอบแล้วก็สีที่มันเข้มขึ้นและสวยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาอัลมอนด์เนี่ยไปล้างน้ำ clean ให้สะอาดก่อนนะคะ ล้างอัลมอนด์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่า clean เอาสิ่งสกปรกที่มันตกค้างจากอัลมอนด์เนี่ยออกไป เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราแช่น้ำเกลือแล้วเนี่ยเราจะไม่ล้างทิ้งแล้วนะคะ เพราะว่าเราจะเอาเข้าหม้ออบลมร้อนอย่างนั้นเลย เดี๋ยวจะใส่น้ำลงไป น้ำเนี่ยใช้ทั้งหมดเนี่ยประมาณ1 ลิตรนะคะ เกลือนะคะ1ช้อนชาค่ะ คนให้ละลายนะคะ
แช่ทิ้งไว้ 3 นาทีค่ะ
ตอนนี้ครบ3นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมเอาน้ำออกเททิ้งเลยนะคะแล้วไม่ต้องล้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาไปเทน้ำทิ้งแป๊บหนึ่งค่ะ ได้อย่างนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะนำเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันเลยนะคะ นำเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันเลยค่ะ ใช้ไฟ 160 องศานะคะ เวลา 15 นาทีนะคะ เดี๋ยวพอครบ 15 นาที เดี๋ยวเราจะมาคนให้เขามีความร้อนกระจายที่สม่ำเสมอแล้วก็อบต่ออีกนะคะ สตาร์ทเลยค่ะ
ตอนนี้ก็ครบ 15 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวอ๋อยจะคนให้ความร้อนกระจายทั่วถึงกัน แล้วเราก็จะอบต่อนะคะ
อบต่อไปอีกประมาณ 10 นาทีนะคะ ผ่านไป 10 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะคนอีกรอบหนึ่งค่ะ ตอนนี้น้ำมันก็เริ่มออกมาเคลือบผิวของแอลมอนด์แล้วเห็นไหมคะ น้ำมันแอลมอนด์เริ่มออกมาแล้ว
เดี๋ยวจะอบต่ออีกประมาณ 180 องศานะคะ เป็นเวลาอีก 1 นาทีค่ะ
ครบเวลาแล้วนะคะ คุณผู้ชมเห็นข้างในของแอลมอนด์ไหมคะพอดีอ๋อยผ่าให้ดู เขาก็จะสุกประมาณอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะทิ้งไว้จนเย็นนะคะ ให้แอลมอนด์เนี่ยคลายความร้อน และเดี๋ยวเราค่อยนำไปปั่นกับเครื่อง food processor ทำเนยอัลมอนด์กันค่ะ หลังจากที่อบแอลมอนด์เสร็จแล้วนะคะอ๋อยก็จะนำมาปั่น เสร็จทีนี้ก่อนที่จะปั่นเราจะบอกคุณผู้ชมว่า ถ้าคุณผู้ชมไม่ได้เอาแอลมอนด์เนี่ยมาทำเนยอัลมอนด์นะคะ คุณผู้ชมจะอบเพื่อที่จะทานเฉยๆเนี่ย ระหว่างที่อบคุณผู้ชมต้องสเปรย์น้ำมันไปด้วยนะคะ ผิวของแอลมอนด์จะได้สวย แล้วขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยที่อบ 180 องศาน่ะคุณผู้ชมตัดทิ้งไปนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยอ๋อยจะทำให้เขาแบบมีความเกรียมหน่อยหนึ่งเวลาเนยอัลมอนด์เราปั่นออกมาเนี่ยมันจะหอมนะคะ ก็เลยเพิ่ม 180 องศา ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยไปนะคะ ปั่นเนี่ยจะใช้เวลานานนิดนึงนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าเราจะต้องปั่นให้แอลมอนด์ของเราเนี่ยมีลักษณะเป็นครีมมี่นะคะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอาจจะต้องพักเครื่องเนี่ยเป็นระยะระยะไม่งั้นเครื่องจะไหม้นะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะมีลักษณะอย่างนี้ ตอนนี้ยังจะเป็นผงอย่างนี้อยู่ค่ะ แต่ขอบอกว่าหอมมากตอนนี้ หอมสุดๆ ถ้าปั่นจนไประยะที่เขามีน้ำมันออกมาเยอะเนี่ย ตัวนี้มันจะเหนียวขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้มันก็จะเป็นก้อนขึ้นเห็นปะคะ เขาจะมีความเป็นก้อนอย่างเงี้ยขึ้นเห็นไหมคะ คุณผู้ชมคะเห็นอะไรไหมคะ ตอนนี้เขาเริ่มแบบมีน้ำมันออกมาละ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะแป๊บนึง เห็นไหมคะ ตอนนี้เขาจะเริ่มมีน้ำมันออกมาแล้ว ปั่นไปอีกเลยค่ะ ตอนนี้เป็นก้อนแบบเยอะขึ้น ละเอียดขึ้นแล้วค่ะ โอเคค่ะ แค่นี้ค่ะ ให้เป็นลักษณะหนืดอย่างนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ ตอนนี้น้ำมันก็จะออกมาเยอะ ความละเอียดก็ได้แล้ว เป็นครีมมี่แล้ว มาถึงขั้นตอนเราก็จะมาปรุงรสกันแล้วนะคะ จะบอกว่า หอมมากตอนนี้ อ๋อยจะใส่เกลือลงไปนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ
น้ำผึ้งนะคะ 1 ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ
ปั่นต่อเลยค่ะ ผสมให้เข้ากันเลย คุณผู้ชมคะ หลังจากที่เราใส่เกลือกับน้ำผึ้งลงไปเนี่ย ตัวของเนยอัลมอนด์เราเนี่ยมันจะมีความข้นแล้วก็หนืดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอ๋อยจะเติมน้ำมันมะกอกลงไปนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ มันก็จะออกมาเป็นครีมมี่อย่างนี้นะคะ ก็พอเลยค่ะ น้ำมันที่คุณผู้ชมสามารถใช้เติมเนี่ยจะมีน้ำมันมะกอก น้ำมันรำข้าว หรือว่าน้ำมันมะพร้าวก็ได้นะคะ ถ้าเป็นน้ำมันมะพร้าวเนี่ยเขาก็จะมีกลิ่นหอมเฉพาะ แต่ทีนี้ว่าถ้าคุณผู้ชมนำไปแช่ในตู้เย็นนะมันก็จะแข็ง เวลาจะทานคุณผู้ชมต้องออกมาวอร์มข้างนอกก่อนสักพักหนึ่งนะคะ ถึงค่อยทานได้ นี่ค่ะคุณผู้ชมสามารถเก็บใส่กระปุกเล็กๆอย่างนี้นะคะทำเป็นของขวัญให้เขาได้ หรือว่าคุณผู้ชมสามารถ ทำออกมาแล้วเนี่ยตัวนี้สามารถเอาไปทาบนขนมปัง หรือว่าผลไม้มาจิ้มทานได้เป็นดิปปิ้งนะคะ หรือไม่ก็เดี๋ยว episode หน้าเนี่ยอ๋อยจะทำใส่ healthy brownie นะคะ ก็เป็นบราวนี่สุขภาพ ก็จะใช้เนยอัลมอนด์ตัวนี้นะคะทำ สามารถทำขนมได้หลากหลายมากเลยนะคะ ที่สำคัญหอมมากค่ะ ทานกับขนมปังนี่อร่อยมาก แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ
สูตรอาหารโฮมเมดอร่อยๆ ต้องที่ครัวอ๋อยเองนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ อีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ